สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเก๋งซีดานนะครับ ไซส์ พันหกร้อย เข้ามาใหม่นะครับ แบรนด์หลักยอดนิยมเลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้เลขไมล์หลักหมื่นครับ นั่นคือเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะครับ ตัว Minor Change สีบรอนซ์นะครับ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลขไมล์หลักหมื่นนะครับ นี่คือรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเก๋งนะครับ ซีดาน ไซส์ พันหกร้อย นะครับ ประหยัดด้วยนะครับคุณผู้ชม ด้วยเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลน เป็นตัว All New Minor Change นะครับคันนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime ด้วยนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับ สวยเลย สีบรอนซ์ นะครับ เข้ามาใหม่ เลขไมล์หลักหมื่น ใครกำลังมองหาอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามและความเรียบร้อยภายในภายนอกของรถเข้าใหม่คันนี้กัน นะครับ TOYOTA COROLLA ALTIS ก็เป็นรถที่น่าใช้งานนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ maintenance ง่าย ไม่จุกจิกไม่ยุ่งยาก มาพร้อมยางมิชลินนะครับ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ล้อแม็ก นะครับ เดิมโรงงานไซส์ สิบหก นิ้วนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า ภาษีนะครับ และพรบก็ปีหน้าเลย หกเก้า นะครับ นี่ครับ รถเข้ามาใหม่นะครับ รอปรับสภาพ เรียกว่าสภาพสวยเลยคันนี้นะครับ รับประกันโครงสร้าง นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีกับเครื่อง ไม่มีกอไม้ นะครับ มือจับโครเมียมเดิมโรงงาน รถสวย การันตีโครงสร้างเลย ดิสเบรกให้มาสี่ล้อนะครับ หน้าหลังเลยครับ ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงาม ทรงสวยครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลรักษาง่ายด้วย นะครับ คันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย วันนี้วันที่ เจ็ด นะครับ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ สามารถขอข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เรียกว่ารถสวยการันตีโครงสร้างนะครับ กุญแจ เป็นคีย์เลสนะครับ ตรงนี้ก็มีปุ่มส่งสัญญาณนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้าย ปุ่มปลดล็อก ปุ่มล็อก เดี๋ยวผมลองกดเปิดฝาท้ายให้ดู นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายที่รีโมทให้ด้วยนะครับ กดแช่ไว้ นะครับ ประมาณ สอง วินาทีก็ ฝาท้ายก็สปริงเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างเยอะเลย ค่อนข้างกว้างนะครับ เก็บได้เยอะ นะครับ รถสวยสภาพเดิมนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้สปานะ ดู เม็ดองเม็ดอาร์ค ซีลเดิมโรงงาน ตะเข็บเดิม นะครับ ไฟเดิมโรงงานเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับคุณผู้ชม ใครหารถมือสอง คัดคุณภาพเกรด A อยากได้ TOYOTA COROLLA ALTIS ไปใช้งานนะกำลังมองหาตัว หนึ่งจุดหก จี ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ คันนี้ตอบโจทย์นะครับคุณผู้ชม เนี่ยให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมเลย นี่ขนาดยังไม่ล้างนะจะเห็นพวก นะฝุ่นผงนะครับที่ติดมากับรถนะครับนี่ครับแต่ให้ดูความเดิมมันก่อนเลยนะฮะนี่ฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บซีลเดิมโรงงานนะครับกระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับนี่ครับกระจก Toyota โค้ดเดิมโรงงานตัวนี้เป็น กระจกไล่ฝ้านะครับด้านหลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านใน นะครับพื้นพรมสักหลาดนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเดิมๆเลยนะฮะแผ่นตัวกระดานนะครับพรมสักหลาดเดิม นะครับแล้วก็ล้อยางอะไหล่ยังใหม่อยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับบล็อกขันต่างๆนะครับยังไม่เคยถูกใช้งานเลยนะครับแม่แรงนะครับบล็อกขันต่างๆหลุมยางอะไหล่ และล้อยางอะไหล่ของเดิมยังไม่เคยลงถนนเลยนะครับ หลุมยางอะไหล่ก็เดิมๆโรงงานเลยคันนี้สภาพสวย น้องๆป้ายแดงนะครับ เรียกว่าใครได้ไปใช้งานตอบโจทย์แน่นอนกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้ นี่ครับไฟท้ายสวยเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีน้ำเข้านะครับของเดิมโรงงาน นี่ครับคิ้วโครเมียมนะครับ นี่ครับมีแบบกราบเม็ดทรายแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับเป็นแบบสอง layer นะครับคิ้วของเขานะ จะเป็น layer แรกจะเป็นแบบเลี่ยมๆเรียบๆเลยนะครับแล้วก็ layer ที่สองจะเป็นแบบกราบเพชรเม็ดทรายแบบนี้ นี่ครับกราบเพชรแบบนี้เม็ดทรายแบบนี้สวยๆเลย แล้วก็ด้านข้างจะมีตัว ครีบฉลามนะครับไฟ สองจุดซ้ายขวานะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงามนะครับโลโก้ Toyota เป็นโครเมียม นะครับโลโก้ Corolla Altis ก็เป็นโครเมียมอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเหลี่ยมสันประตูช่องไฟต่างๆเดิม นะครับไม่มีชนไม่มีเบียดนะครับ ล้อแม็กไม่มีรอย นะครับล้อแม็กไม่มีรอย แม็กสิบหกนิ้วแม็กเดิมโรงงานสวยๆไม่มีรอย มาพร้อมนะครับตัวน็อตนะครับห้ารู แล้วก็ดุมโลโก้ตรงกลางนี่ครับไม่มีรอยเบียดเลยสวยๆกริบๆเลยนะครับคุณผู้ชม เรียกว่ากริบกริบนะครับกริบกริบเลยสวยๆกริบๆเลย นี่ครับรอบคัน กระจกมองข้างซ้ายขวาก็ไม่มีรอยเบียดนะครับ ไฟเลี้ยวไม่มีแตก นะครับ นี่ครับ แม็กสวยนะครับ น็อตต่างๆนะครับสวยไม่มีรอยถลอกครับ นี่ครับ ไฟหน้าเดิมๆใสๆเลยนะฮะใสกริบเลย โปรเจคเตอร์เลนไฟ daytime นี่ครับโปรเจคเตอร์เลนไฟ daytime คิ้วโครเมียมตัดด้วยคิ้วดำเงาสวยงามโลโก้เป็นโครเมียมนะครับ นี่ครับจากหน้าด้านหลังเป็นรังผึ้งซี่ๆแบบนี้นะครับเป็นสีดำนะฮะสีดำด้านนะครับ นี่ครับคิ้วตัวนี้เป็นดำเงาตัดด้วยคิ้วโครเมียม แล้วก็ไฟซ้ายขวาเห็นไหมฮะกริบๆเลยสวยๆ นี่ครับกรอบคิ้วตรงนี้นะครับตัว หนึ่งจุดหก จี จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ นี่ครับ สามารถใส่ได้นะครับ ก็จะมีช่องมีตรงนี้อยู่นะฮะ ข้างๆสามารถใส่ได้ เหลี่ยมสัน ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะฮะ ดู นะกาบเพชรสีนี่ครับเวลาสะท้อนไฟจะเห็นพวกกาบเพชรสีของเขาเนี่ยเดิมๆนี่ครับ เหลี่ยมเดิมสันเดิมนะครับเหลี่ยมเดิมสันเดิมเนี่ยฮะ เราสะท้อนไฟจะเห็นกาบเพชรสีแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยสวยๆเลย ช่องฟงช่องไฟไม่มีอ้าไม่มีแยะนะครับเหลี่ยมสันประตูเดิม นะครับกระจกซ้ายขวาไม่มีรอยเบียด ไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะครับ เสาบีดำด้านนะครับนี่ครับ หลังคานะให้ดูกันเวลาไฟสะท้อนนะ นี่ครับเห็นไหมจะมีแบบกราบเพชรของเขาเลยขอบยงขอบยางสวยเดิม นี่ครับ ให้ดูกันเลยนะฮะขอบยงขอบยางหลังคงหลังคาเหลี่ยมเดิมนะครับสันประตูเดิม นะขอบยางรีดน้ำแปะด้วยคิ้วโครเมียมด้านบน ด้านล่างก็แนบสนิทไม่มีผุนะครับไม่มีอ้า ไม่มีผุกร่อนนะครับสวยเดิมเลยคันนี้ นี่ครับฝาตรงฝาท้ายช่องไฟต่างๆเดิมนะครับ นี่ครับก็วนให้ดูรอบคันกันก่อนภายนอกนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูภายในกันต่อ นะครับ อันนี้ดีไซน์สวยนะครับนี่ครับท้ายของเขาสวยนะ นี่ครับเขาเป็นแบบดีไซน์เข้าชุดมาให้เลยนะครับเป็นของแท้เดิมโรงงานนะครับไม่ได้ไปติดสติ๊กเกอร์ไม่ได้ไปติดสเกิร์ตเพิ่มเติมนะคันนี้ก็ดีไซน์สวยเป็นทรงเขาเลย ทรงเดิมจากโรงงานเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหลัง นะด้านข้างนะครับนี่ครับเห็นไหมเหมือนแบบมีสเกิร์ต นี่ครับดีไซน์มาแบบสเกิร์ตนะไม่โล้นนะครับดูชมนี่ครับดีไซน์สวย นะแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะฮะเหมือนมีสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้ นี่ครับทรงสวย มีความโฉบเฉี่ยวมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับกับตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในเพิ่มเติมกันของเจ้า Corolla Altis นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝั่งซ้ายให้ดูกันก่อน เราจะข้ามไปฝั่งขวาไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันนะครับตัวเบาะของเขานี่ครับ เบาะเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชมเบาะไม่มีขาดนะครับเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ นี่ครับเบาะไม่มีขาดนะครับเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม สีดำ มีระบายอากาศตรงกลางด้วยนะครับแล้วก็มีตะเข็บเส้นด้ายสีขาวด้านข้างนะครับปีกเบาะ นะครับนี่ครับปีกเบาะบนล่างนะครับมีตะเข็บเส้นด้ายสีขาว เดินอยู่ แล้วก็คอนโซลนะครับสวยงามนี่ครับ คอนโซลสวยงามเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สีดำตัดไปด้วยคิ้วสีเงินแอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับรถสวย การันตีโครงสร้างนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะแค่ติดฟิล์มไป นะติดฟิล์มไปแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมคันนี้นะ ก็รอสปาเพิ่มเติมนะครับ กระจกโคตรเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับเฟรมต่างๆ scuff plate ต่างๆ โอ้โห คันนี้ใหม่มาก นะครับ แล้วก็เพจนี่ครับ เดิมจากโรงงานเลยครับ สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับ เอ็ม เอ อาร์ มานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ โมเดล Engine Frame Number นะครับ นี่ครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ เลขตัวถัง นะครับ ปีผลิต นะครับ นี่ฮะ โมเดลต่างๆ เครื่องยนต์นะครับ Engine หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ บี อี นะครับ นี่ครับ สวยโครงสร้างเดิมครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คก็ดึงได้เลยนะครับ ยังไงก็สวยเดิม รับประกันโครงสร้างเลย นะเม็ดอาร์คคมเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คคมเดิมจากโรงงานเลย สวยกริบ นี่ครับ สวยกริบเลยคันนี้ นะครับ หวังว่าจะถูกใจสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ Corolla Altis นะครับ เครื่องทนเกียร์ทนนะครับ เป็นรถที่แบบสายพันธุ์อึดนะครับ จากค่าย Toyota อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ สังเกตได้ว่าแท็กซี่ใช้กันเยอะมากนะครับ เพราะอะไร เพราะหนึ่งการใช้งานนะครับ ไม่มีปัญหาไม่จุกจิกไม่ยุ่งยาก คือใครเน้นใช้งานนะครับ หรือพวกอ่าเซลล์ออฟฟิศนะครับ เนี่ยใช้ Altis เนี่ยวิ่งงานวิ่งไปเถอะทนครับ บางคนก็เอาไปติดแก๊สเพิ่มเติมนะครับ ประหยัด แต่คันนี้ก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก นะครับ ได้ปีใหม่ด้วยใช้งานนะครับ ในเมืองนอกเมืองต่างจังหวัด โอ้โห วิ่งสบายเลยนะครับ แล้วก็ได้แบรนด์หลัก Toyota ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่หาง่าย maintenance ไม่แพงนะครับ เหมาะกับเมืองไทยบ้านเรานะครับ ลูกค้า ออกรถกันเยอะมากสำหรับ Corolla Altis ใครหาอยู่คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะครับ ที่อยากจะนำเสนอนี่ครับ สวยมากครับ แผงประตูต่างๆ กระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ ดู เม็ดลงเม็ดอาร์คตะเข็บซีลนะครับเนี่ยครับเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ดู น็อตต่างๆ เม็ดองเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับเขาเขาอยู่ครบหมดเลย นะ ของโรงงานตรงไหนที่มีเม็ดอาร์คหรือว่าหรือทุกจุดเดิมของโรงงานเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม กล้าการันตีว่าคันนี้นะครับรับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับนี่ จะดูภายในนะครับใหม่มากนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เบาะสภาพสวยเลยกิ๊บกิ๊บเลย นี่ครับเบาะสวยเบาะหนังนั่งสบายนะครับคุณผู้ชม เบาะหนังนั่งสบายนะครับ มีระบายอากาศด้วยดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับเม็ดอาร์ค ของเดิมโรงงานทั้งหมดครับนี่ครับ ดึงขอบยางดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิม นี่ฮะ กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับคุณผู้ชมนี่ครับฟิล์มเป็นยี่ห้อนี้ครับ นี่ครับ ตัวล็อกเด็กกระจกคดเดิม นี่ครับมองยังไงก็เดิมครับขอบยงขอบยางต่างๆสวยนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเชื้อเพลิงเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งขวาเดี๋ยวไปสตาร์ทรถนะครับดูเลขไมล์กันนะครับว่าคันนี้ใช้งานไปแล้วกี่หมื่นโลนะครับก็เลขไมล์ยังอยู่หลักหมื่น นะคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะ เดี๋ยวกี่หมื่นโลมาดูกันนะครับคุณผู้ชม รถสวยการันตีโครงสร้างนะครับ พวงมาลัยนะครับสวยงามผิวพรรณดี นะครับไม่มีถลอกนะครับ เบาะสวย นี่ครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยเดิมเลยครับคันนี้นี่ครับมาดูกัน เอาละครับเข้ามาด้านในเรียบร้อยนะครับปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งซ้ายพวงมาลัยนะครับคุณผู้ชมเราเหยียบเบรกนะครับกด Push Start นะครับมาดูระบบต่างๆกันนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ระบบ Air Auto นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งไป แปดหมื่นห้าพัน โล นะครับไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ หนึ่งจุดหก จี Auto นะครับ TOYOTA COROLLA ALTIS รถ เก๋งซีดานนะครับไซส์ หนึ่งพันหกร้อย ยอดนิยมนะครับคันนี้ หลายคนนะครับเอาไปต่อยอดได้ด้วยนะครับไปรับส่งวิ่งแอปต่างๆนะครับ วิ่งโบลนะครับแอปต่างๆหรือกลุ่มไลน์ต่างๆ ใช้งานดีปีใหม่เข้าได้ทุกแอปเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับสวยงามเลยคันนี้ นี่ครับ ระบบแอร์ออโต้นะครับคันนี้ไฟส่องสว่างด้านในเป็นสี warm กระจกมองหลังปรับ manual รถสวยครับรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะครับไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะครับไมล์ แปดหมื่นห้าพัน เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะ คอนโซลสวย นี่ครับรถขนาดรอเก็บงานรอปรับสภาพนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ รถสวยเลยคันนี้นะครับใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มค่าแน่นอนแอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมน็อตทุกจุด ทุกตัวเดิมโรงงาน นะครับเดิมโรงงานเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังแท้ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีการเปลี่ยน เบาะไม่มีขาดเบาะไม่มียับครับเพดาน ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะครับไม่มีรอยปากกาเมจิกขีดเขียน เรียกว่าสวยงามเลยคันนี้นะครับคุณผู้ชม ที่บังแดดนะครับก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็จะเป็นกระจกเหมือนกันนะครับนี่ครับสไลด์ได้ด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างกระจกมองหลังปรับแมนนวลคอนโซลสวย วิทยุเครื่องเสียง ซี ดี นะครับ built-in เดิมโรงงานนี่ครับ multifunction ที่พวงมาลัยกดได้เลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะครับ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี ต่างๆนะครับคุณผู้ชมปรับแสงนะครับนี่ฮะ ต่างๆได้เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยงามนะคันนี้ใครสนใจติดต่อ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ลากจดด้วยนะฮะ นี่ครับ ไฟลายน้ำต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ Corolla Altis นะครับ นี่ครับ ไฟฉุกเฉิน เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกันด้วยนะครับ ก็จะมีตัว Traction Control ให้ด้วยนะ การเลื่อนถลายมีที่เสียบกุญแจ Shift Lock นี่ครับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ สามารถปรับแบบ manual ได้ด้วยนะครับ บวกลบ นี่ครับ บวกลบได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ นี่นะครับ ตำแหน่งเกียร์ ไฟต่างๆติดครบหมดนะครับ พวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับ ไฟลายน้ำต่างๆอยู่ครบเลย โลโก้เป็นโครเมียม สวยงามครับคันนี้ พวงมาลัยสวย กระจกไฟฟ้า สี่บานออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ พับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้าด้วยนะครับ สวยงามคันนี้ น่าใช้งานมากๆครับ เลขไมล์วิ่งไป แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์สวยๆเลยครับ แปดหมื่นห้าพัน โล เดี๋ยวไปดูระบบไฟภายนอกกันครับคุณผู้ชม รถสวยมากคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลย นะครับสำหรับ Corolla Altis นะครับ เดี๋ยวเรามีการสปา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงาน ทุกบานประตูสามารถดึงดูเม็ดอาร์คได้หมดเลยนะครับ เวลาเราไปดูรถมือสองที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถขอ นะครับ ขอพนักงานขอเซลล์ดูได้เลยนะครับ ว่ารถ คันนี้เดิมโรงงานไหมนะครับ ดึงเม็ดอาร์คได้หมดเลย นี่คอนโซลด้านใน เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะทุกตัวไม่มีขาดไม่มียับเลยนะครับคุณผู้ชม มอกสติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับ เม็ดอาร์คดึงทุกบานนะครับ <coughs> นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสี่บานที่ดึงให้ดูเลย นี่ครับ สวยเดิมๆเลยคันนี้รับประกันโครงสร้างนะครับคุณผู้ชม ใครซื้อไปใช้งานไม่ผิดหวังครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี นะครับนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะ เครื่องเงียบมากนะครับ เงียบจริงๆนะครับ น้องๆไฮบริดเลย เครื่องยนต์เงียบจริงๆคันนี้ นะครับ เครื่องนิ่งเครื่องเงียบเลยนะครับ ไฟท้ายนี่ครับ สวยงาม ไฟท้ายสวยงามนะครับ นี่ครับ ไฟท้าย รอบคันสวยครับ โครงสร้างเดิม สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี แบบนี้ครับกระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับนี่ครับบานใหญ่บานหน้า นะครับโค้ดเดิมโรงงานบานหลังนะครับซ้ายขวาเดิมหมดนะครับไฟหน้า นี่ครับมี daytime แอล อี ดี นี่ครับตรงนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับซ้ายขวา ติดครบหมดเลยนะครับนี่ฮะให้ดูกันเลย เครื่องยนต์เดินเงียบมากเลยนะครับคันนี้ตัวเครื่องยนต์เดินเงียบมาก นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์เงียบมากเลยเนี่ยครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องยนต์ให้ดูกันนะครับดูห้องเครื่องกัน เนี่ยดูช่องฟงช่องไฟต่างๆนะครับแนบสนิทเลย นะครับเดิมโรงงานนะครับกุญแจก็เป็น keyless ตรงนี้จะเป็นแบบ เซ็นเซอร์สัมผัสปลดล็อกนะครับตรงขีดสองขีดตรงนี้นะฮะจะเป็นแบบแตะสัมผัสปลดล็อกนะครับ ดูฝาถังน้ำมันกันก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝาโปรงหน้าให้ดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเบนซินล้วนเลยไม่เคยติดแก๊สนี่ครับดูฝาถังกัน เดิมๆเลยนะครับ อี แปดห้า นะครับเก้าหนึ่งเก้าห้าขึ้นไปได้หมดเลยเบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดห้า นี่ครับ โค้ดเดิม รองรับน้ำมันถึง อี แปดห้า เลย ประหยัดด้วยเครื่องยนต์เบนซินไซส์ หนึ่งพันหกร้อย สวยคันนี้สวยสภาพเนียนกริบเลย ปีใหม่วิ่งน้อยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งไป แปดหมื่น กว่าโล ใครที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับด้านล่างมีรายละเอียดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่ะมาเปิดฝาเครื่องแบบสดๆเลยนะ นี่ครับ <coughs> เครื่องยนต์นี้เดินเรียบเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับถ้าไม่เปิดฝากระโปรงหน้านี้แทบจะไม่ยินเสียงเครื่องยนต์เลย นี่ครับให้ดูกันเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเลยเห็นไหมครับ คิว อาร์ Code ต่างๆนะครับนี่ครับซีลเดิมโรงงานไม่มีเยิ้ม เครื่องใสเครื่องเงียบเดินเรียบนะครับหัวน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดเลย นะครับนี่ครับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมโรงงานนะครับคานหน้า นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมน็อตเดิม เห็นไหมฮะน็อตเดิมไม่เคยมีการถอดเลย นี่ครับ โค้ดตัว L นะครับอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็โค้ดตัว R อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะเดิมๆเลยนะครับแล้วดูฝากระโปรงนะครับ ของเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนต่างๆอยู่ครบหมดเลยสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ ตัวปั๊ม Toyota นะครับอยู่ครบเลย น็อตเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิม เม็ดอาร์คสวยแบตเตอรี่ต่างๆกรองอากาศนะครับซุ้มล้อต่างๆเห็นไหมฮะ ไม่มีสนิมขึ้นนะครับโค้ดต่างๆนะครับนี่ครับอยู่ครบหมดเลยนะครับดูส่องเข้าไปด้านใน เนี่ยส่องเข้าไปลึกๆเลยด้านในให้ดูกันนะฮะนี่ครับด้านล่างด้านใน ยังใหม่ยังกริบอยู่เลยนะครับแล้วดูสายพานนะครับดูเครื่องยนต์ไม่มีสั่นเลยเดินเรียบนะครับสายพานเดินเรียบ ส่องเข้าไปเลยครับผู้ชมนี่ครับ รับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนครับไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับการันตีโครงสร้างเลย รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับกิ๊บทุกตัวอยู่ครบนะครับ ใครสนใจคันนี้สามารถขอข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น กิโลนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยตามช่องทางติดต่อด้านล่างที่ให้ไว้และข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับรถคันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วด้านล่างนะครับสามารถคลิกลงไปลงดูด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ตามรับชมหวังว่าคันนี้ถูกใจคนที่กำลังมองหา TOYOTA COROLLA ALTIS รถดีๆสวยๆ นะครับโครงสร้างเดิมๆเลขไมล์น้อยๆเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันคันนี้เป็นทางเลือกนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากเสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพต้นยูสคาร์ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ